เอาจนได้นะครับ เอาจนได้ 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 เล่นงานจนได้นะครับ โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่นะครับ เอา สองหลังสุดท้าย เอาจนได้นะครับ ติดจนได้นะครับ เอาจนได้ เอาจนได้ บ่วงขาด รุ่นหลังใหม่นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะครับ บ่าวยาม E-san city ครับผม วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาดักหนูนะครับผม เอาใจ FC นะครับผม ผู้ใดมักดักหนูนะครับ มักดักหนู มักกินหนูนะครับผม สายป่านะครับ วันนี้ก็หวังว่าคงจะถูกใจนะครับผม วันนี้บ่าวยามพามาดักหนูนะครับผม หมายข้างสระเก่านะครับ จะมีร่องรอยของหมายที่เพิ่นใส่แล้วนะครับ จะเป็นทีมนะครับ ช่วงที่เริ่มดักหนูใหม่ๆ หรือว่าหัวแต่ดักบุครับ บ่าวยามก็บ่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนนะครับ เป็นไม้กระดาษนะครับ ของทีมไหนเนาะเนี่ยเนาะ ของทีมพรานไหนเนาะครับ ไม้กระดาษนะครับ บ่าวยามจะถอดออกนะครับผม อู้ ฮอยใหม่นะครับ ร่องรอยการกินนะครับผม อู้ นะครับ ฮอยกินใหม่ๆนะครับ มาดักหนูนำกันนะครับ อู้ ของนะครับ ฮอยกินมุ่น มุ่นอุ้ยปุ้ยเลย มันกินอยู่ใต้ปะ โอ้ ต้องหาของดักนะครับ มันเป็นไม้ ก็อย่ามาออกนะครับผม ถือว่าทำความสะอาดไปพร้อมนะครับ <laughs> ขาวอากลากอยู่ นี่ครับ หมายเก่าเพิ่นนะครับ โอ้ เพิ่นดักนี่ตัวนี้ เอา บ่าวยามไปที่ดักนี่แหละครับผม หลังแรก นี่ครับ หลังแรก หลังแรก มื้อนี้ก็ลมแฮงนะครับผม ครับ ฮอยกินนะครับ อันนี้ฮอยหมายผู้ใดวะเนี่ย อันนี้ก็หมายเก่านะครับ ร่องรอยการกินนะครับ อุ้ย กินคัก มุ่นคักเลยนะครับผม ฮอยกินเมื่อคืนนี่ครับ นี่ก็หมายเก่านะครับ หมายเพิ่น ครับผม นี่ก็หมายเพิ่นนะครับ โอ้ยโอ้ย ตัวปลอม <laughs> ใหม่ๆ นะครับ มันจะมีตัวอยู่นะครับผม น่าจะมีตัว ครับ ทางหนึ่งนะครับผม ทางข้ามนะครับ โอเคครับ โอเคครับผม เดี๋ยวบ่าวยามจะใส่ไปเรื่อยนะครับผม ครับ ยังมาตะยามเหมือนกันนะครับผม มึงคลองนี่ครับผม คลองงามๆ เลยนะครับ คลองงามๆ เลย โอ้ แปลนๆ นะครับ ใหม่ๆ นะครับผม ร่องรอย มีฮอยตมอยู่นะครับ ฮอยตมที่หนูมันลงไปข้างสระนะครับผม ตมติดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นหมายเก่านะครับผม ถิ่มเลยนะครับ ใส่วงหมายเก่าเพิ่นนี่ละ นี่ โอเคครับ เอา มันมัน มันมัน ก็หมายเก่าเพิ่นนะครับ โอ้ ทางนี่โอเคเลยครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม มายามบ่วงหนูนำกันนะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็บ่ได้มานะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับผม ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ส่วนมากก็สิเป็นลมนะครับ ลมแฮงนะครับ ตอนเช้าๆก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับ อากาศก็โอเคครับผม ฝนตกมาก็หญ้าเฮาก็เขียว พอได้ให้งัวกินนะครับ ผมจะยามข้างทางดำก่อนนะครับ เส้นทางดำก่อน เดี๋ยวผมจั่งสิเข้าไปยามตรงขอบสระนะครับ ฝั่งพุ้นนะครับ บ่าวเยี่ยมดักไว้ประมาณ 20 ตัวนะครับผม ข้างทาง หนูตามข้างทางนี่ก็ยังมีคือเก่านะครับ ผมเบิ่งจากร่องรอยการกินของมัน ฝนตก ผมบ่รู้ว่ามันสิออกบ่ออก <laughs> มาลุ้นนำกันครับเช้านี้นะครับผม ลงยามนำกันเลยนะครับ หมานบ่หมานก็เบิ่งกันนะครับผม โอ้ย บ่วงก็ยังเหลืออยู่ครับ ถืกนะครับผม ถืกบ่ถืก ออกมาเนาะพี่น้องยามคืน เพราะฝนตกแฮง นะครับ เอาละครับผม ถืกแล้วครับ ถืกแล้ว <laughs> โอ้ ฝนตกค่ำนะครับ ตัวแรกนะครับ ตายนะครับผม <laughs> เพราะว่าฝนตกครับ สงสัยที่ติดช่วงฝนตกนะครับ ติดตรงหัวค่ำ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว ต่อกันมานะครับผม เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ตัวนี้ใส่งามๆเลยนะครับ สงสัยติดโดนนะครับผม ตัวที่สองครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ยามมันต่อครับ พยายามมาเรื่อยนะครับผม หมายนี่ครับ บ่วงหายนะครับ โอ้ พี่ครับ ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วครับ โอ้ ตายนะครับ เกี่ยวกอหญ้านะครับผม เกี่ยวป่า ผมมีโอกาสดิ้นตายเลยนะครับ โอ้ ตัวงามนะครับผม ตัวนี้ครับ เสียดายนะครับผม มันตาย <laughs> ตัวที่สามนะครับ โอ้โห ตัวที่สามถือว่าโอเคแล้วนะครับผม ได้สามตัว ครับ ผลงานข้างทางนะครับผม ได้มาสามตัวนะครับ สามตัวนะครับผม โอเคนะครับ ฝั่งทางดำนะครับผม ใส่ไปนี่ครับ เหลือป่าบ่หลายนะครับ พอดีเพิ่นจูดไฟมา มันก็สิเหลือประมาณดอนบ่กี่ดอนนะครับ สองสามดอน ไปเบิ่งฝั่งสาครับผม ไปลุ้นฝั่งสาบัดนี้ครับ ฝั่งสานี่ เมื่อวานนี่มุ่นปุ้ยนะครับ เบิ่งจากร่องรอยการกิน ผมว่าบ่น่าจะพลาดนะครับผม ผมยังย่านบ่ออกอยู่ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ โอเคนะครับ ได้สามตัวแล้ว เอาลุ้นกันครับผม ข้างสระ ข้างสระ ลุ้นกันข้างสระนะครับผม เป็นจังใด เป็นจังใด หมานบ่ข้างสระ คือเป็นสีเงียบๆ คือเป็นสีเงียบๆ บ่ถืกนะครับ ฝั่งนี้ก็บ่ถืก คือเงียบแท้ มีเฮวะเนาะ มีเฮวะเนาะ บ่ถืกนะครับผม ฝั่งสระคือเงียบแท้เนาะครับ คือบ่ดิ้นบ่ดันเลย <laughs> คือเงียบแท้ หรือบ่ออกเนาะขอบสระ หมายไว้ไปไสเนาะ เห็นแต่หมายนะครับ บ่วงไปไส บ่วงหายนะครับ บ่วงหายนะครับ บ่แม่นละติครับผม คือว่าเห็นบ่วง อันนี้ก็ไม้ อันนี้เห็นอยู่ แต่หลังนี้บ่เห็น ไปไสน้อเนี่ยเนาะ ครับ ฮอยขุดใหม่ๆนะครับ เมื่อคืนก็ขุดอยู่นี่ บ่วงหายนะครับ <laughs> โอ้ย บ่เป็นหยัง ลากไปใส่บุ โอ้ พี่ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้ว ติดแล้ว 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 ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว เอาจนได้นะครับ เอาจนได้ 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 เล่นงานจนได้นะครับ โอ้ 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 ตัวใหญ่นะครับ ตัวงามๆเลยนะครับผม โอเคครับผม ตัวที่สี่นะครับ โอ้ เช้านี้ไหม <laughs> สุดยอดเลยครับผม ฝนตกนะครับ ผมยังย้านบ่ออกอยู่ โอเคที่หนูมันออกให้นะครับผม อ่ะ เพิ่มมาอีกนะครับ ทางนี้นะฮอยกินนะครับผม เนี่ยฮอยกินใหม่ๆ ผมว่าทางนี้น่าจะชัวร์ <laughs> คือเงียบแท้สันเด้ โอ้ โอ้ ฮอยหลุดอยู่ครับ ฮอยหลุดอยู่ ฮอยพันบ่วงอยู่นะครับผม โอกาสมีนะครับผม โอกาสมี เอ้า บ่วงผมไปไสวะ โอ้ นี่หลังหนึ่ง เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ หมูบกู้สู้แล้วนะครับผม หมูบแล้ว หมูบแล้ว นี่อยู่ใต้ป่าหญ้านะครับ ตัวใหญ่บ่ครับ ตัวใหญ่บ่ นี่ โอ้โห ตัวงามนะครับ ตัวงามเลยครับ บ่วงฮัดดังมัน อู้ บ่ได้ฮัดคอนะครับ บ่วงฮัดอยู่ดังนะครับ บ่ได้ฮัดคอเลยนะครับ บ่วงครับ บ่วงฮัดอยู่ดังนะครับผม บ่ได้ฮัดอยู่คอ <laughs> โอ้ เกือบบ่อยู่นะครับผม โอเคนะครับ ตัวที่ 5 นะครับผม โอ้ สุดยอดนะครับ เช้านี้ก็ถือว่าหมานนะครับ ตัวที่ 5 โอเคเลยครับผม ลุ้นกันต่อครับ โอ้ เด้ หมายนี่นะครับ ฮอยหลุดนะครับ ปาด ปลามุดเลยนะครับผม ปลามุนเลยนะครับ ตัวใหญ่ส่ำใดน้อนี่ โอ้ยเหลือแต่ขี้นะครับ <laughs> นะครับ มีแตะก้อนขี้มัน บ่วงขาดนะครับ โอ้แต่เสียดายแท้ ร่องรอยนะครับผมมุนหมด นะครับห้อยหนูดินนะครับ ดิ้นแล้วบ่วงขาดเลยนะครับ น่าเสียดายโอ้ มุนไอ้ปุ้ยนะครับผม บ่วงขาด รุ่นหลังไม้นะครับผม หลังนี้ก็ต่ำนะครับ ขาดอีกทีเนี่ย หลังนี้ห้อยต่ำนะครับสงสัยมันจะขาดจากบ่วงเมื่อกี้ มันเลยเสดิร์ดมาอาจจะต่ำบ่วงนะครับ เอาไล่ไปครับไล่ไป เพื่อมันขาดมาทางนี้ สิว่าต่ำอีกอยู่บ่ มาต่ำบ่วงนี่อยู่บ่ แล่นมาพี่วะ มีเฮอีกวะ บ่อยู่นะครับ <laughs> ไปใส่ระบุ ว่าน่าจะมาทางนี้ โอ้ยบ่อยู่แล้วครับพี่น้อง บ่วงขาดบ่วงขาด มาสิแล่นมาทางนี้ก็บ่แล่นมาเอาอยู่แล้วนะครับ อาการเดียวกันนะครับผม มองบ่วงนะครับ หนูแล่นต่ำบ่วงเลยนะครับ โอ้ขาดอีกนะครับ ขาดซองหลังแล้วนะครับผม ขาด ที่โตใหญ่แท้ แล่นต่ำมาอีกเอา หลังนี้พร้อมนะครับ สามหลังซ้อนนะครับผม <laughs> โอ้ยอย่างวะ ขาดสามหลังนะครับ สามหลังซ้อนแล้วนะครับผม ไล่มาจากขอบสาเลยนะครับผม ติดอยู่มุมนั่นตัวแรกนะครับ1 2 3ไล่มาเลยนะครับผม ผมว่าจะอยู่บ่อยู่นะครับ ขาด หนึ่งหลัง หลังนี้ก็ขาดอีก สองหลังหลังนั่นอีกสามหลัง <laughs> โอ้สนั่นหวั่นไหวนะครับผม บ่วงขาด ผลงานนะครับ เอายามกันต่อนะครับผมเหลืออยู่ประมาณ4-5หลัง ซึ่งนี่ขาดหมดแล้ว ผ่านหมดแล้วอยู่บ่อยู่เนาะ ถ้าถือสุดตัวเนี่ยโอ้คักเลยครับผม บ่ถือบ่ถือ มึงหลังนี่มึงดูลองหลังสุดท้าย บ่ถือครับ อุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้ว เอา สองหลังสุดท้ายเอาจนได้นะครับ ปิดจนได้นะครับ เอาจนได้เอาจนได้ โอเคครับผมโอ้ เช้านี้นะครับหมันว่าอย่างถือว่าหมันนะครับเช้านี้ครับ ได้ทั้งหมด6ตัวครับ โอ้ขาด3หลังได้มา6นะครับโอเคนะครับผม ครับผมก็ยามหมดแล้วนะครับผม ยามบ่วงกู้บ่วงหมดแล้วนะครับ ผลงานมื้อนี้นะครับผม ก็ได้มา6ตัวนะครับ ฟังด้านขอบถนนนะครับผม3แล้วก็ฟังขอบสระ3นะครับผม ฟังขอบสระนี่จะขาด3หลังนะครับ ห้อยพันบ่วงกระไหลนะครับ ถ้าฝนไม่ตก ได้มายามยามคืนนี่ก็โอกาสเขาก็สิได้หลายอยู่นะครับผมเบ้ายามมายามยามมื้อเช้ามันก็มีโอกาสขาดแล้วก็บ่วงเบ้ายามก็ช่วงนี้ก็สิใส่เบอร์11นะครับ เพราะว่าหนูมันสิเริ่มน้อยแล้ว ก็ทั้ง11ทั้ง12นะครับผม <laughs> ส่วนมากก็สิขาด11คือเก่านะครับเบอร์11บ่ค่อยอยู่ปานใด โอเคนะครับผม ครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับผมก็คงจะถือใจ FC นะครับทีมงานล่าหนูนะครับทีมงานดักหนูสุขุทุกคนนะครับ คลิปนี้บ่าวแยมจะลาไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อีสานซิตี้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแยมในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้บ่าวแยมจะลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปกินขั่วหนูนำกันครับผม <laughs> เดี๋ยวบ่าวแยมจะเอาปิ้งไปย่างแล้ว กลับบ้านครับผม เต็มถุงนะครับผม